สู้ไม่ไหว สามแทนเทเลคอม โดนหมัดชุดบุกพ่าย ที เค โอ ซาโนะ ยก สี่ ที่ญี่ปุ่น การแข่งขันชกมวยคู่ระหว่าง สามแทนเทเลคอม หรือสิบเอกณัฐพงษ์จันแก้วพบกับอายุมุซาโนะกำปั้นชาวญี่ปุ่นที่ไอจิสกายเอ็กโป ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา โดยไฟต์นี้นักชกดาวรุ่งเจ้าถิ่นวัย ยี่สิบสอง ปีแชมป์เยาวชนสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี พบกับกำปั้นไทยอดีตแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทขึ้นชกในกติกาแบบ แปด ยกพิกัดรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ เปิดฉากมาในช่วง สาม ยกแรกนักชกเจ้าถิ่นเป็นฝ่ายเดินหาปล่อยหมัด หนึ่งสอง เล่นงานด้านกำปั้นชาวไทยมีหมัดแยบซ้ายก่อกวนและมีหมัดหนักๆคอยตัดลำตัวเป็นระยะ เข้าสู่ยก สี่ อายุมุซาโนะเริ่มทำได้เหนือกว่าชัดเจนมาได้จังหวะออกหมัดชุดก่อนบวกฮุกซ้ายเข้าเต็มหน้าส่งสามแทนเทเลคอมหงายท้องลงไปให้กรรมการนับแปดจากนั้นกำปั้นเจ้าถิ่นไม่ปล่อยโอกาสทองเดินติดไล่ระดำหมัดใส่เป็นพายุจนนักชกไทยทำได้แค่ป้องกันตัวก่อนที่สุดท้ายกรรมการจะตัดสินใจโดดขวางยุติการชกไปในที่สุดจากชัยชนะในครั้งนี้ทำให้อายุมุซาโนะทำสถิติชนะ สิบ ไฟต์น็อก ห้า ครั้งและเสมอ หนึ่ง ครั้งขณะที่สามแทนเทเลคอมกำปั้นไทยวัย ยี่สิบแปด ปีมีสถิติชกชนะ สิบสาม ครั้งน็อก เก้า ครั้งและแพ้ ห้า ครั้ง